สมาชิกที่บ้านอยากกินบ๊ะจ่างนี้จะทำด้วยหม้อหุงข้าวง่ายๆเลยค่ะแช่ข้าวเหนียวเคี่ยวงู
วัน
2 ชั่วโมงปรุงรสหมูด้วยซอสฝาเขียวซอสหอยนางรมขาวซีอิ๊วดำสามเกลอน้ำตาลปี๊บผสมให้เข้ากันและเปิดเตาแก๊สเลย
ปรุง ซีอิ๊ว
ตั้งหม้อและเทใส่เลยค่ะ เติมน้ำ1ถ้วยใช้ไฟกลางค่อนอ่อน พอน้ำตาลละลายก็เติมถั่วลิสงเคี่ยว 30 นาทีด้วยใช้เตาแก๊ส
บ้าน
Lucky Flame หัวเตาคู่เปิดอีกเตาทอดกุนเชียงพร้อมกันไปเลย
เปิด
ทอดกุนเชียงใช้ไฟอ่อนนะคะ เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยใส่กระเทียมสับและกุ้งแห้งเจียวให้เหลืองกรอบ ใส่ไชโป๊หวานเห็ดหอม ผัดให้สุกและใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและพริกไทย น้ำตาลทราย ผงปรุงรสหมู ใช้น้ำเคี่ยวหมูลงไปผัดด้วยค่ะ ใส่ประมาณ 3 ทัพพีนะคะ ใส่แปะก๊วยต้ม กุนเชียงทอดและพุทราเชื่อม ผัดให้เข้ากันจนข้าวเหนียวเริ่มเกาะตัว ตักใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ ใส่เผือกดิบและเติมน้ำเปล่าแค่ท่วมข้าวเล็กน้อยหมูและถั่วที่เคี่ยวไว้
ค่ะ ใส่
ใส่ไข่แดงเค็ม แปะก๊วยและกุนเชียงทอดที่เหลือไว้ด้วยหม้อหุงข้าวของ
ตุ้ยหุง
Lucky Flame หุงข้าว
กด
2 รอบและรอระอุ 30 นาทีบ๊ะจ่างของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
บัต
ข้าวเหนียวเม็ดสวยนุ่มเครื่องแน่นๆกลิ่นหอมมากรสชาติอร่อยไม่แพ้ร้าน
กลิ่น
ลองทำกันดูนะคะ